พี่น้อง บ่าวน๊อตอีสานมวน หาปลามื้อนี้ สูบสูบสา สาน้ำตื้นหาปลา โอ้ยมากอะโอ้ยรถ
เรายกขึ้น ได้ นั่นนี่นั่น
โอ้ตัวนี้
แอน
มีอันนี้พร้อม มีห่วงยางให้ปลาอยู่ เดี๋ยวหาเบิ่งปลาก่อน จับปลาจับปลา จักชั่วโมงตรงบกเนี่ย
ฮะ
จักชั่วโมงบกเนี่ย
ตาสองเสา
อืม อู้ทางหลัง ปลายังวะ เฮ้ยขึ้นขึ้นมาพี่เหรอ นี่นี่ เขานี่พี่น้อง โอ้ปลาสลิดสลิดใหญ่เลยนี่
แม่นตัวนี้หนีหรอ
สลิดใหญ่พี่น้อง นี่ ตัวหนึ่งแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มกับค่าน้ำมันแล้ว
เมาเมาเมาสาม
พูดดีปลาปลา ปลาเข็งปลาเข็งใหญ่พี่น้อง
นี่แม่
อู้
เอาจังโลเอาจังโล
ตกตกตกมาอยู่ซินี่ต้อง มาจับเอานี่
สาปลาตัวเนาะ
เออ พี่เห็นมันดิ่นอยู่มังหัน ดิ่นไปแท้ ตัวใหญ่มีอยู่ยังไม่ทันเห็นนะครับ เครื่องสูบน้อย ในในห่วงยางนี่ จะอีหยังแล้วบึบบึบบึบอยู่หัน
เครื่องบ่พอ
โอ้สูบสองเครื่อง
โอ้
หัวเครื่อง เห็นแต่มันบึบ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 ไหม บ่มี ปลายังบ่เจอนะครับ
ครับพอครับผม
เดี๋ยวน่าจะเจอใส่ ตัวหน่อยตัวใหญ่เนี่ย
พอหำก็ตายเนี่ยครับ
<laughs> ผมกะมาแบบเปล่าๆนะครับ พาพี่พาน้อง หาปลามานี่สูบสูบปลา ต้องทาน้ำลงจักหน่อย
นี่นี่ตัวที่จะวันมือมือเปลี่ยนนะ
อยู่ไหน
มันไม่ได้ยางคะแนนมันนี่นี่
จับมันทำไม
พี่กับพี่
อยู่ในนี้ก็มีอะไร
นี่นี่เห็นไหม
ซักซักซัก มันจะแรงต่ำตึมตึมตัว
เหยียบปลาดุกเลย
อือตัวนึงนี่นี่ โอ้ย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  โอ้ย เอาเอา ดุกบ่ ได้บ่ มันออกตมเนี่ย ไปได้เฮาพี่เสด็จ
นี่พี่ เขาชวนกินตำบักหุ่งนี่บ่น
โอ้ปะตองโต ปะตองไง นี่ ปะตองไง ลงถังไป
โอ้ยน้ำมวยอ่ะ
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด โอ้ย
เอ๊ะ
เออเอาเอา
เอ๊ะ
นี่บ่
บ่แม่น เออ มาอีก
กิโลบ่เฮ้ย ถึงโลบ่
เตะก่อนก็ได้ตัวเตะมันก่อน
โอ้ย
ไกลแล้วไกลแล้ว
มันจบแล้ว ง่ายๆแล้วห้อยนะ
โอ้บ่เห็นเลย
โอ้ยต้องจบแล้วเรียบร้อยแล้ว
งานเชื่อนะ
ของมึงนี่ที่เดี๋ยวมันจบตักโอ้ยพี่พี่ก็กูรู้อยู่
เซ่
อยู่แล้วเลย
โอ้โอ้
สอดเด็ดสอดเด็ดมาเลยสอดเด็ด
โอ้ มือบ่เลือ
เดี๋ยวตาเนี่ยเอาเบิ้ง
หางปลา
เออ
โอ้ยหางมันหน่อยพ่อ
มือหรือหางปลาเฮ้ย
มาครับมา
โอ้ เออ
แล้วตายมีตัวใหญ่ตัวเดียวนี่วะ
เออ ตัวเดียว
โอ้ยนี่ไปเลย
น้ำมันลงอยู่
พอแล้วนี่เหรอตัวนึง ป้าผมว่าจะอยู่ใส่อยู่ใส่ใหม่เลยพี่ใหญ่
ปลากระเดิดหน่อยมีอยู่ ปลาตองพี่น้อง ปลาตองตัวบักใหญ่เลย มีอยู่มีอยู่ โอ้ปลาตอง ปลาตองนี่ปล่อยบ่เวียด บ่ปล่อยบ่หรือธรรมชาติปลาตองอู้ปลาดุกมาได้ตรงเนี่ย ซ้ำแขนหุ่นนี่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  ลุยลุยลุยอยู่นี่ นี่ซื้อนี่นี่นี่เห็นบ่หางมันนี่นี่นี่ นี่หางมันนี่นี่ ปลาดุก
หลายเหรอวะ
ตอดมือมึงดิ
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ปลาดุก ปลาดุกใหญ่
ใหญ่
เอาถังมาเนี่ย
สองโลกว่า
หน้าหรือยักษ์เนี่ย โอ้
เดี๋ยว
โลอยู่ล็อกตัวนี้ เบิดสาพอละสองตัวตัวใหญ่
อ่าผมเบิดเอามัน
จับยาก ปลาดุกนี่จับยากนะครับ อันนี้เสี้ยนโต่งเลย ปกติจับตะไคร้ตะหมู มือนี้มาจับปลา
อู้พี่พี่
ยังไง
รู้คือกัน
เอามันออกมา
โอ้คนละตัว
โอ้คนละตัว เปลวทั้งหน่อยไหมเนี่ย ทั้งฝ่านะ ปลาดุกสองตัว โต่งกำลังจับอยู่ตัวหนึ่ง กำเบิดหยาเลย มีหวดปลาตอง
ทำมันยังมัน
โอ้หัวลงคัก
เออ
เออ โอ้ย
ยังอยู่นี่นะครับผมปลาดุกฮะ
เออมันคืออยู่สา
โอ้
เอาเหลือเหลือเหลือตัวนี้
บักนี่ใหญ่แง่นี่ ทุกวัน ไปตามเนี่ย
โอ้ยว้าวนี่ปลาดุก
นะ
ปลาดุกบ่
เป็นโลไปเลยนี่
ปลาดุกบ่เป็นลูก
อืมอู้คุณน่ะ
ปลาดุกยักษ์บ่ หมดหัวมันลง
จับคนหัวอะไรเลย
นี่มันดิ่นบ่
อย่าอย่าอย่าใส่อาวุธอย่า
เอ้ย
ปลาดุกครับผมปลาดุกปลาดุกสาครับผมปลาดุกหน้า
เออปลาดุกสา มันอยู่ตั้งเทิงแถวนี้ลายนะครับ ยังเฮ้ย ปลาไหลบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ตัวมัน
แทงหาแทงหา แทง
โอ้ปลาไหล
แทงใส่ที่ร้านที่นี่ก่อน ว่าถือสับ
ถึงแล้วนี่
เฮ้ยดิ้นดิ้น
ไม่ใช่ล่ะ
นี่หดเอียน
เฮ้ย เอ้า
ตายเลย ได้อยู่
ใต้
หัวดิ
โอ้ ปลาไหล โตซ้ำนี่โป้
เอา
นะครับอาถือเอาครับ
คุณลงถังคุณ
เสียเลยนี่สี่ห้าตัวเลย
กินน้ำกัน แยกปลากัน โอ้ปลานิ่ อือ โอ้ใส่บิ๊กเข้าอยู่นี่ ใส่บิ๊กเข้า
ลงถังนั่นปลานิลตัวนึงเอาปลานิลใส่เลยนะ
โอ้ปลาดุกใหญ่ตัวนี้พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ เฮ้ย
จับหางมัน
เฮ้ย
โอ้ยพอใส่ถัง ใส่ถัง
ตัวใหญ่ไปค้างหน่อยชีวิต
ไข่เต็มท้องเลย
เออ
ครับ ครับ
โอ้
มาหันเก็บปลานะครับ โอ้ย บ่ค่อยได้ทายบันไดบางหัน เอา กลับบ้านมาเฮ็ดกินแล้วพี่น้องวันนี้นะครับ ปลากระไดอยู่ โอ้โอ้ ห่วงรถสุกนะครับ ห่วงรถสุกเมื่อนำ เมื่อยมาหันค่าตะลงตมนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่ตามรับชมรับฟังผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับตอนนี้ฝนกับสิตกแล้ว โอกาสหน้าคลิปหน้าพ้อกันพี่น้องเดี๋ยวกันเฮ็ดกินมีเวลาจะถ่ายไม่เบิ่งนะครับสำหรับผมมื้อนี้สวัสดีนะครับ ผลงานวันนี้
ที่ออกว่ามันตาย
ปลาคออยู่ในฝุ่นอีก
เอาเลือกแล้วก็เทออก
เอามาล้างต้มก่อน
สาวจัง เสียต้องหิวที่พี่น้อง
เสาวใส่
เสียเสียจังสาวเสียถัง
มันนี่พอๆบ่นี่
เออ สาว
ไม่ได้ได้ค่ะ
โอ้ยในตามไหน
นี่ตมนี่ตมบ่
เทลงโลด
ย้อนยาวตะแกรงได้ป่ะย้อนตะแกรงมาหิวไป ตะแกรงนี่หันเดี๋ยวย้อนมาต้มเปิดเอาหมอใหญ่มานำ นี่คือนั่งสิบ่ใหญ่ วันนี้ไปเสียในเมืองมวยอยู่ เฮ้ยไม่ออกซ้ำ
เย็ดๆอะไรนี่ก่อนนี่ให้มันท่วมๆนี่ พอมันลอยซะก่อน
มีโพซิฟอยู่บ่คน
โอ้ยพี่เอา